สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะและพระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะรวมทั้งยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ ก่อนอื่นเรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือใครจะแคปรูปเพื่อนๆก็ได้นะพี่ๆนะก็พระนะคะ ใครปิดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันศุกร์นะคะ รวมถึงวันนี้และวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตจะส่งพร้อมกันทีเดียววันจันทร์นะพี่นะ เนื่องจากว่าไปรษณีย์แถวบ้านหนูปิดนะคะพี่นะ ก็เดี๋ยวน้องยุ้ยจะนะจะไล่เรียงทีละรายการนะคะ ทั้งหมดที่พี่เห็นเนี่ยก็จะเป็นพระราคาเบาๆนะคะ ทั้งหมดนะ รายการแรกนะคะพี่นะ ก็จะเป็นเอ่อพระเอ่อรอดนะพี่นะ กุวสุวรรณนะคะ นี่ รายการแรกนะคะ หนูเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะ ราคาเบาๆนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กันข้างนะพี่นะ สึกหรอนะคะ อ่า เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะพี่ๆนะ อ่า โอเคค่ะ อ่า สักครู่นะคะ อยู่ดีๆเนาะ กล้องหนูก็ไม่โฟกัสนะพี่นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นชินราชนะคะ เข่าลอยนะคะ พี่นะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมนะคะ รายการนี้เอาหกร้อยบาทนะคะ พี่นะ ชินราชเข่าลอย หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะพี่นะ รายการนี้เป็นปิดตาพังประการนะพี่นะ ผิวนวะนะพี่นะ เนื้อนวะนะคะ ผิวไฟแบบนี้เลยนะคะ พี่นะ หนูเอา หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่นะ เนื้อนวะนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับพระปิดตาพังประการนะพี่นะ พิมพ์ชัดๆลึกๆสวยๆนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ปีศูนย์แปดนะคะ เป็นเหรียญผ่าปากนะคะ เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ พี่นะ เอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ รายการนี้เหรียญเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ พี่นะ เหรียญอัปปาก้า เหรียญคมๆลึกๆนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะรายการนี้นะคะรายการนี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะพี่นะอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่นะหลวงพ่อกวยเอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่นะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยตัวหนังสือคมนะพี่นะชัดนะสำหรับ พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะเผื่อบางท่านนะต้องการรูปเพิ่มเติมนะคะก็ inbox มาหาหนูนะคะพี่นะนี่เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะพิมพ์ขี้ตาสามชายนะคะรายการนี้หลวงพ่อเงินนะคะวันนี้น้องมีสามองค์นะพี่นะเอาแปดร้อยนะคะราคาเบาๆนะ นี่ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นรอยก้านช่อนะสวยๆนะคะเส้นขอบตัดด้านข้างคาบขี้เบ้าครบเลยนะคะนี่เม็ดมีเนื้อเกินด้วยนะคะ สังกติจีวรนะคะชัดนะเป็นพระราคาเบาๆนะที่หนูเหมามานะพี่นะเหมามาหนูก็ ออกราคาเหมาเลยนะคะวันนี้นะรายการนี้เอาแปดร้อยนะคะมีสามรายการนะคะรายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะพี่นะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินเช่นเดียวกันนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะ นี่พิมพ์คิตาสามชายนะคะ อันนี้หน้าพระท่านนะก็มีผ่านการใช้งานนะคะแล้วก็ตรงซอกคอนะคะก็จะเราจะเห็นว่ามีเนื้อเกินนะคะพี่นะมีเนื้อเกินนะ นี่คราบขี้เบ้ารอยก้านช่อนะคะเส้นประกบนะ ชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ อ่าสักครู่นะพี่นะ อุ้ยอยู่ดีๆกล้องก็โฟกัสด้านหลังนะพี่นะทำไมอย่างนี้นะหนูก็ไม่เข้าใจนะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max นะพี่นะ เอออ่ะ ขอประทานอภัยนะพี่นะอ่ะ รายการถัดมานะคะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะนี่ถามชายรายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะพี่นะรอยการช่อเอาแปดร้อยทุกรายการนะพี่นะแปดร้อยทุกรายการนะคะราคาเบาๆนะนี่เราจะเห็นว่าตรงคาบเนี่ย ตรงฐานนะคะก็จะมีเนื้อเกินด้วยนะคะ แล้วก็มีลวดลายสังกติจีวรนะคะ เส้นประกบสวยๆแบบนี้นะคะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น สิงห์สามขวัญนะพี่นะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้นะคะเป็นสิงห์สามขวัญตะปบเหยื่อนะคะยกขานะคะพี่นะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้นะคะหนูเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่นะสำหรับรายการสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะเป็นงานะพี่นะเป็นงานะคะเอ๊ะขายได้ยังไงนะน้องยุ้ยนะบอกไปแล้วก็ต้องขายแล้วนะพี่นะ หนึ่งพันสองร้อย นะพี่นะเพราะว่าเราพูดไปแล้วนะคะนี่ วันนี้นะคะเดี๋ยวต่อเลยหนึ่งคลิปนะคะจะเป็นรายการพระเลี่ยมทองนะคะส่วนใหญ่จะมีราคา เก้าพัน บาททุกรายการนะพี่นะ อ่าส่วนใหญ่นะน้องใช้คำว่าส่วนใหญ่นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อแก้วนะคะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะคะพี่นะนี่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะเอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่นะพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้นะคะพี่นะเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วนะคะน้องเอาแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับพระเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะนี่ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พระปิดตานะคะอุตตโมนะคะหลังยันยุ่งนะคะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นเอ่อออกปีหนึ่งแปดนะคะหลวงปู่ทิมนะคะก็สร้างนะคะเพื่อนำปัจจัยนะคะไปสร้างหอฉัตรนะคะถวายหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะรายการนี้นะคะอยู่ในกรอบนะคะลงยาเรียบร้อยนะคะเอา หนึ่งพัน บาทนะคะพี่นะเอา หนึ่งพัน บาทนะคะ นี่ พระเป็นเนื้อเปียกทองนะพี่นะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะหรือเปียกทองนะคะ นี่ ราคานี้เอา หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อเสือหลวงพ่อปานนะพี่นะเสือหลวงพ่อปานนะคะรายการนี้นะคะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะรายการนี้นะคะเสือนะหันข้างนะพี่นะเสือหลวงพ่อปานหันข้างนะคะ นี่ด้านล่างนะคะมีอุดข้างนะพี่นะอุดข้างแล้วก็ฝังด้วยตะกรุดทองคำนะพี่นะ นี่ เท้าเนี่ยจิกพื้นนะคะพี่นะเท้าจิกพื้นนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น เอ่อ พระ กิ่งนะพี่นะเป็นพระกิ่งนะคะ กิ่งชัยวัฒน์นะคะ อ่ะเสือหลวงพ่อปานยังไม่ได้แจ้งราคาหรือเปล่านะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะเสือหลวงพ่อปานนะคะรายการถัดมานะคะเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะพี่นะกิ่งชัยวัฒน์เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะราคาเบาๆนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อกล้วยนะพี่นะวัดโคสิตารามนะคะรายการนี้เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะออกปีหนึ่งห้านะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ อ่าหลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้นะคะหนูเอาเจ็ดร้อยบาทสองสี่แปดสองนะพี่นะจันโค้งนะคะ นี่ มีเป็นห่วงเชื่อมนะคะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่นะด้านหลังนะคะพ่อข้างนะคะอยู่ในเอ่อมีตะกรุดทองคำฝังมาด้วยนะคะพี่นะรายการนี้น้องยุ้ยเอาหกร้อยบาทนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะพุทธโสธรนะคะพี่นะโสธรหน้ากากทองคำนะคะพี่นะรายการนี้เป็นหน้ากากทองคำแท้นะคะพี่นะส่วนเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเงินนะคะพี่นะเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะเหรียญเงินหน้ากากทองคำนะพี่นะเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย นะพี่นะเอาจริงๆคือราคาเบาบางมากนะคะด้านข้างเหรียญเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะสวยๆนะคะพี่นะเป็นเส้นขอบตัดสวยๆนะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นจอบนะพี่นะจอบนะจอบ เล็กนะพูหลวงพ่อเงินนะพี่นะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้นะคะก็ นี่หน้าพระนะผ่านการใช้งานนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่นะจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเทพเจ้าแห่งโพธิ์ทะเลนะคะพี่นะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะออกวัดหนองโพนะคะรายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะ อืม ด้านข้างนะเป็นเส้นนะคะขอบตัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระชัยวัดสี่มุมเมืองนะคะพี่นะชัยวัดสี่มุมเมืองนะคะรายการนี้หนูเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพระชัยวัดนี่ด้านล่างนะคะอาจจะเป็นลักษณะต่อโค้ดแบบนี้นะคะพี่นะ เอาเจ็ดร้อยนะคะพี่นะราคาเบาๆนะคะชัยวัดสี่มุมเมืองนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะ นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อมเหสวนนะพี่นะมเหสวนนะคะรายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะพระมเหสวนนะ อ่า ถัดมานะคะรายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะพระสมเด็จนะคะรายการนี้นะคะหนูเอาหกร้อยบาทนะคะพี่นะพระสมเด็จนะคะ นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะที่ท่านสมเด็จโตสร้างขึ้นนะพี่นะรายการนี้นะคะก็เกศทะลุซุ้มนะคะพี่นะ ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะพี่นะหลักร้อยนะคือหนูเหมามาแบบนี้นะคะหนูก็ ก็พูดตรงๆนะหนูก็ไลฟ์แบบนี้เลยนะคะก็เอาราคาเบาๆนะ หกร้อยบาทนะคะพี่นะราคาจับต้องได้ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะรายการนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่นะมีสองรายการนะคะ นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะเส้นโค้งนะคะสวยได้รูปนะคะหน้านะก็จะเป็นเม็ดถั่วเขียวกลมนะพี่นะนี่มือท่านนะพี่นะนี่ เอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่นะเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนี่นะคะเนื้อหามวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะพี่นะนี่ มีเม็ดแร่นะคะเม็ดสีเขียวนะชมพูแดงนะคะพี่นะ โอ้โห นี่ ด้านหลังเขียนว่าบุญนาคนะคะพี่นะบุญนาคนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่นะหลวงปู่สุขเอาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะหลวงปู่สุขนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้เอาแปดร้อยบาทนะคะหลวงปู่ทวดนะ นี่ หลวงปู่ทวดนะคะเขียนว่าวัดช้างให้นะคะพี่นะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เอาแปดร้อยนะคะรายการที่สองนะคะพี่นะหลวงปู่ทวดนะคะเป็นหลังเตารีดนะคะหนังสือนะคะเขียนว่ารุ่นแจกกรรมการนะพี่นะแจกกรรมการนะคะ มีสองรายการนะคะรายการละแปดร้อยบาทนะคะพี่พี่นะ ถัดมานะคะก็จะเป็นยอดธงนะพี่นะยอดธงนะเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะโอ้โหพระสมัยโบราณนะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ หาไม่ได้แล้วนะพี่นะพระเก่าๆแบบนี้นะคะพี่นะ พระสมัยก่อนนะพี่นะสมัยก่อนนะยอดธงอยุธยานะสมัยโบราณแล้วนะคะพี่นะ นี่เอาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะ รายการถัดมานะคะเสมาแปดรอบนะพี่นะหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมเนี่ยเอา หนึ่งพัน บาทนะคะพี่นะเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิม นี่ด้านหลังลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเอา หนึ่งพัน บาทนะ โอ้โหหน้าพระท่านนะคะเม็ดตาปากจมูกโด่งนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเอ่อ หลวงพ่อกันนะพี่นะเป็นหลวงพ่อกันนะคะรายการนี้เอาเก้าร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะหน้าพระนะคะก็มีสึกหรอบ้างนะคะตรงปากกับจมูกนะคะพี่นะ นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระปิดตานะพี่นะปิดตานะปิดตาพังประการนะคะ รายการนี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะพระปิดตาบางประการนะ อ่ะ ท้ายคลิปนะคะพี่นะ เอาจริงหนูได้มาแบบนี้นะหนูก็ไม่รู้จะขายไงเหมือนกันนะพี่นะอ่ะ หนูเอา หนึ่งพันห้าร้อย แล้วกันนะพี่นะตะกรุดนะประคำนะหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่หนูเอาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เม็ดประคำนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมนะโอ้โหโคตรเก่าเลยนะ นี่ ใครนะคะนั่งสมาธิหรือสวดมนต์นะพี่นะเอาไปคล้องนะนั่งนับก็ได้นะพี่นะนับนับนับแบบนี้นะคะนี่ นำเสนอเลยจริงๆนะ อี พี นี้นะคะ แล้วได้มาแค่เส้นเดียวด้วยนะคะพี่นะได้มาแค่เส้นเดียวด้วยหนูเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเหมายกเส้นนะพี่นะเหมายกเส้นก็ท้ายคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจกันจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ